เลือกที่ชอบที่ชอบที่เชลโคลามาสได้เวลาคาราบาวกรีนแอปเปิลเพราะมื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญโอวัลตินไวท์มอลต์ดื่มทุกวัน แลคตาซอยกล่องใหม่ มิเนเร่น้ำแร่ธรรมชาติ 100%
สำหรับผมแล้วกันนะ คือถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะก็ลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราชอบมันมากๆ เราก็อยากจะอยู่กับมันไปตลอด คือเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่กับมันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับนี่แหละอาชีพที่เราอยากทำให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย ชื่อธนทรศิริรักษ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อดานะครับ เป็นนักพากย์เสียงโฆษณาครับ
เสียงหล่อขนาดนี้ขอถามเลยว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นนักพากย์เสียงมันเริ่มต้นได้ยังไงครับ
คือเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นเพิ่งจบใหม่ๆทำงานเป็นผู้ช่วยนักตัดต่ออันนี้เราก็ช่วยแบบอยู่แถวๆนั้นนะแล้วเขากำลังตัดโฆษณาอยู่เขาบอกเฮ้ยดัตช่วยลงเสียงเป็นไกด์ให้พี่หน่อยเป็น demo ให้พี่หน่อยเอาไว้ขายลูกค้า ก็เลยไปลงให้เขาพอลงเสร็จลูกค้ามาฟังอ้าวโอเคอันนี้อัด announcer มาด้วยแล้วเหรออ๋อยังนี่เป็นไกด์เขาก็เลยอ้าวเอาเหรองั้นเอาน้องคนนี้แหละไปอัดอันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จักกับอาชีพนี้ว่าอ๋อมันมีอาชีพแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจจะเป็นนักพากย์เสียงอยู่แล้วไหมหรือว่าเราแค่อยากช่วยเฉยๆ
คือจริงๆแล้วตอนนั้นไม่ได้อยากเป็นอาชีพคือไม่รู้จักเอางี้ไม่รู้จักอาชีพนี้ก็เลยยังไม่ได้อยากทำแต่พอได้ช่วยแล้วก็เนี่ยแหละเราอยากทำอาชีพนี้แหละ
แล้วตอนนั้นต้องเรียกว่าพากย์เสียงครั้งแรกที่ส่งเป็น demo เรารู้สึกตื่นเต้นไหมหรือเราแค่รู้สึกว่าเราแค่จะทำให้ทีมงานไปเฉยๆ
คือตอนที่ทำ demo เราไปอัดของเราอยู่คนเดียวผ่านมือถืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอต้องไปอัดจริงๆที่เขาต้องเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะอันนั้นตื่นเต้น รู้สึกว่ายากอ่ะรู้สึกว่าคือมันยากเพราะว่ามันมีคนมามองเราตลอดแบบจากห้องเสียงก็มองมาที่เราตอนที่เราอ่ะจริงๆเขาไม่ได้มองหรอกเรารู้สึกเองว่าเขามองก็เลยรู้สึกว่ามันยากอะไรเงี้ย
งานที่ยากที่สุดตัวไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดเลยครับ
งานแรกจำได้ครับก็คือเป็นงานของ True Internet ครับผมคือคิวของนักอ่านสปอตโฆษณาเนี่ยเขาจะให้คิวทั้งหมด2ชั่วโมงต่อ1คิวต่อ1งานอะไรเงี้ยโดยประมาณก็จะได้2ชั่วโมง ผมใช้เต็ม max เลย2ชั่วโมง งานแรก คือปกติแล้ว เวลาเราไปอ่านเนี่ยชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่างานแรกคือผมใช้เต็มเลย2ชั่วโมงเพราะว่าแบบอ่านเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีอะไรเงี้ย mood มันไม่ได้โทนไม่ได้อะไรเงี้ยครับผู้กำกับเขาจะบอกว่าโอเคอย่างวันนั้นที่ผมไปอ่านเนี่ยมันเป็น mood ออกแนวแบบแอบ dialogue นิดนึงแต่ว่าต้องมีความขายของหน่อย พอมันเป็นอะไรครึ่งๆกลางๆมันก็เลยยากมากแล้วยิ่งเป็นงานแรกด้วยอะไรเงี้ยผู้กำกับก็เลยบอกว่ายังไม่ได้เลยยังไม่ได้ลูกค้าก็บอก ยังไม่ชอบยังไม่ชอบก็เลยไม่ผ่านสักที
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่เลย
แบรนด์ใหญ่เลยก็ตื่นเต้นมากเพราะตอนนั้นเหมือนแบบที่ทำงานตอนนั้นที่ทำก็คือเขาเหมือนถือ account เนี่ยเขาทำกับ True เลยอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำ
ทำพากย์เสียงสปอตโฆษณาเนี่ยเราทำจากวันนั้นถึงวันนี้ครับมาแล้วกี่ปีครับทั้งหมด
3-4 ปีแล้วมั้งครับตอนนั้นทำควบคู่กับงานประจำไปด้วยตอนนั้นเป็น sound engineer แล้วก็ทำนี้ไปด้วยอะไรเงี้ย
อาชีพนี้มันมีมานานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้มีมานานมากๆแล้วครับต้องถามว่ารู้จักปะ
คือผมก็ไม่รู้เพิ่งจะมารู้จัก
เพิ่งมารู้ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามัน เวลาเราดูโฆษณาเราก็จะสนใจแต่สินค้าสนใจแต่แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทันสังเกตหรอกว่ามีเสียงคนพูดอยู่ข้างหลังด้วย มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องบอกว่าพี่ดาร์ทเนี่ยรู้สึกว่าคนจะมารู้จักตอนที่เริ่มใน TikTok
อ่าใช่ใช่
แล้วหลังจากที่มีกระแส TikTok อะงานเราที่แบบมันเพิ่มขึ้นเยอะไหมพี่ดาร์ท
จริงๆแล้วงานนี้เองก็ คือมันก็มาเรื่อยๆของมันอยู่แล้วตัวห้องเสียงที่ส่งเสียงเราก็ยังส่งเสียงเราเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีนิดนึงที่แบบ ลูกค้าส่งเสียงเราให้ทางห้องเสียงเลยว่าเอออยากได้เสียงคนเนี้ยมันก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันจะมีไอ้ที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆก็จะเป็นงานอื่นมากกว่าพวกงานแบบอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยมันก็จะเข้ามาเยอะขึ้นงานอื่นก็จะมีเยอะขึ้นงานแปลกๆอะไรเงี้ยมีเยอะขึ้นเรื่องส่วนตัวก็เพื่อนโทรหามากขึ้น <laughs> เพื่อนเริ่มรักมากขึ้นล้อเล่นล้อเล่น
ต้องเรียนอะไรมาครับถึงจะเป็นอาชีพนี้ได้
คือจริงๆแล้วไม่ต้องเรียนอะไรเลยก็เป็นได้คือผมว่ามันเหมือนกับมันเป็น skill ที่เราต้องฝึกเองมากกว่าเรามันไม่มีโรงเรียนสอนถูกไหม วิธีของผมก็คือผมก็จะถ้าสมมุติว่ามันมีพวกไอโฆษณาที่เราสามารถกด skip ได้ใน YouTube อะผมก็จะไม่กด ผมก็จะอ่านตามที่ผมได้ยินที่เขาอ่านจริงๆนะผมก็จะแบบลองดูเผื่อได้เทคนิคอะไรใหม่ๆหรือว่าเวลาเราขับรถอะไรเงี้ยเห็นบิลบอร์ด ถ้ามันไม่อันตรายเกินไปนะผมก็จะอ่านตามป้ายจนแฟนผมแบบทักมาว่าจะอ่านทุกป้ายเลยใช่ไหมผมก็คือจริงๆมันเหมือนแบบมันเป็นการฝึกซ้อมอะเนาะผมก็เลยแบบเออใช่จะอ่านทุกป้าย
ถามว่ามันเป็นอาชีพหลักเป็นอาชีพแบบที่สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองเป็นอาชีพหลักเลยได้ไหมฮะ
ได้เพราะผมก็ทำอยู่ <laughs> ก็ ตอนแรกอะจริงๆแล้วมีความสงสัยในตัวเองเหมือนกันว่าเราจะสามารถทำให้มันเป็นอาชีพหลักได้ไหมแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันทำได้เพราะว่า พอเราเสียงเรามันติดตลาดแล้วสักนิดนึงเนี่ยทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันมีคนใช้เสียงเราเรื่อยๆ เขาก็จะคุ้นหูเราพอเขาคุ้นหูเราปุ๊บเขาก็จะคุ้นเสียงเราพอเขาคุ้นเสียงเราเนี่ยเขาก็จะใช้เสียงเรามากขึ้นมันก็มีโอกาสที่เขาจะเลือกเสียงเรามากขึ้นอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเขาจะต้องเลือกเสียงเรากับอีก3-4คนใช่ไหมพอเขาคุ้นเสียงเนี่ยเขาก็จะใช้เสียงเนี่ยมากขึ้น ใช่
การ พากย์เสียงเนะครับมันมีกี่แบบอะครับ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกไป การอ่านสปอตโฆษณามันก็ ไม่เชิงว่าเป็นการพากย์เสียงเพราะว่าพอเราพูดว่าพากย์เสียงอ่ะมันจะเหมือนแบบเราพูดแทน character สักตัวหนึ่งเป็นพากย์หนังหรือพากย์การ์ตูนแต่ว่าสำหรับโฆษณาเนี่ยมันเป็นการอย่างที่บอกมันเป็นการอ่านมากกว่าก็เลยอย่างที่บอกว่าผมเรียกมันว่าการอ่านสปอตโฆษณามากกว่าแต่ว่าถ้าพูดเนี่ย ว่าเรื่องพากย์มันใช่มันก็พากย์หนังพากย์โฆษณาอะไรเงี้ยมันก็สามารถแบ่งได้
ถ้ามีโอกาสอยากจะลองแบบพากย์หนังพากย์การ์ตูนอย่างนี้แบบเราอยากลองไหมฮะ
บอกกับตัวเองด้วยซ้ำว่ารู้สึกว่าไอการพากย์หนังหรือพากย์การ์ตูนอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยซึ่งยากมากคือรู้สึก ประทับใจแล้วก็ชื่นชมคนที่เขาทำอาชีพด้านนั้นนะฮะเหมือนจะเป็นอาชีพเดียวกันแต่มันคนละอาชีพ รู้สึกประทับใจเหมือนกันรู้สึกว่าเออเก่งอ่ะเพราะว่าแบบเราก็คุ้นเคยกับพวกการฟังพันธมิตรหรืออะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราก็พยายามทำตามนะแต่เอ้ยมันไม่ง่ายว่ะอันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่ทำตามได้แล้วอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเลือกว่าเอ้ยเราจะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักแล้ว
เพราะว่ามันเหมือนแบบเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราชอบมันมากๆอ่ะเราก็อยากจะอยู่กับมันไปตลอดคือเป็นไม่ได้ก็อยากจะอยู่กับมันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละอาชีพที่เราอยากจะทำผมก็เลยออกจากงานประจำ มาทำเพราะว่าผมรู้ว่าผมอยากจะใช้เวลากับมันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
ความยากของการอ่านสปอตโฆษณาเนี่ยมันคืออะไรครับ
ทำให้โดนใจลูกค้า <laughs> คือทำให้ลูกค้าชอบจริงๆแล้ว เวลาเราเข้าห้องเสียงไปเราไปอัดเสียงอ่ะเราพอเราอ่านสคริปต์เราดูภาพดูหนังโฆษณาแล้วอ่ะเรามีโทนของเราในหัวแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะอ่านแบบไหน แต่ไอโทนที่อยู่ในหัวเรามันมักจะไม่ใช่โทนที่ลูกค้าต้องการ ทีเนี้ยลูกค้าก็จะ brief มาว่าอยากจะให้ได้แบบนี้นี้ อันนั้นแหละคือโจทย์ที่ยากที่สุดไม่ใช่การออกเสียงหรือว่าการอะไรนะแต่เป็นให้ลูกค้าพอใจมากที่สุด ถ้าเราโชคดีเราจะได้สคริปต์มาก่อน แต่ว่าปกติแล้วอ่ะเราจะได้สคริปต์หน้างานเลย เข้าห้องปุ๊บเขาว่าอ่านเนี่ยสคริปต์ที่ต้องอ่านเราก็ต้อง อ่านก่อนรอบนึงโอเคตีความในใจแล้วลูกค้าก็จะให้เราดูหนังเขาบอกโอเคเดี๋ยวคุณดาร์ทดูหนังก่อนนะพอดูเสร็จ เราอยากจะได้แบบนี้อยากได้โทนแบบนี้ตรงนี้อยากได้ขายของคำนี้อยากได้เน้น เราก็ต้องแบบประมวลผลให้เร็วที่สุดแล้วเราก็แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเลือกเสียงเราอ่ะ เขาอยากได้โทนเราอยู่แล้วแหละ
ในการพากย์เสียงหนึ่งชิ้นงานเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ลูกค้าจะให้ดูภาพให้ดูหนัง เราดูสคริปต์เราก็เริ่มตีความตามภาพตามสคริปต์อะไรเงี้ยครับ ทีนี้เสร็จพอลูกค้า brief เราก็เริ่มอ่านไปสักเราอาจจะแบบบางทีมัน30วิ15วิเนี่ยเราสามารถอ่านไปได้ เราสามารถทำไปสัก2-3โทนให้เขาเลือกก่อนได้บางทีเขาจะบอกโอเคเออชอบโทนที่2นะเราก็อาจจะอ่านโทนที่2ให้มันมีความแตกต่างกันอีกสักนิดนึง ภายใน สักครึ่งชั่วโมงแรกอะไรเงี้ยเราอาจจะ เสร็จทุกสคริปต์แล้วบางทีมันมี2-3สคริปต์เนาะ บางทีสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะอ่านทุกสคริปต์เสร็จแล้ว ลูกค้าเขาก็จะ sound engineer เขาก็จะเอาไปวางกับภาพ ให้ลูกค้าดูว่าพออยู่กับภาพอยู่กับเพลงแล้วมันเป็นแบบนี้นะบางทีลูกค้าไม่เข้า เขาก็เอามารวมกับภาพแล้วก็ export ออกมาส่งให้ลูกค้า product ฟังลูกค้าก็จะ feedback กลับมาโชคดีหน่อยลูกค้าจะบอกอ๋อโอเคเอาเลย แต่ถ้าไม่โอเค <laughs> เราก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำ ซ้ำไปอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีอ่านเผื่ออะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อาชีพนักพากย์เสียงเนี่ยครับถ้าพี่ดามองว่ามันเป็นอาชีพหลักได้เนี่ยรายได้ของ1เดือนนะเท่าไหร่ครับ
อ่า ตอบยากนะคำถามแบบนี้ ก็มีตั้งแต่หลักพันต่อเดือนนะก็บางคนก็อาจจะได้เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนใช่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า <laughs> ว่าเลือกเสียงเราไหมแต่ว่าถ้าพอเราติดเสียงเรามันค่อนข้างติดตลาดไปแล้ว มันก็อาจจะการันตีหลักหมื่นอะไรเงี้ยครับขึ้นไป
ข้อดีข้อเสียของอาชีพนักพากย์จริงๆมันคืออะไรบ้างครับพี่
สำหรับผมแล้วกันนะข้อดีคือผมได้ทำอาชีพที่ผมรักก็คือมันเป็นอาชีพที่แบบเราได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาเราได้พัฒนาสมองเรานะเหมือนแบบเราได้ตีโจทย์ใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยส่วนข้อเสียจริงจริงๆแล้วสำหรับผมไม่มีเลยผมรักอาชีพนี้มากผมชอบมากจริง
นักพากย์สปอร์ตโฆษณาเนี่ยครับมันใช้แค่เสียงมันต้นทุนมันมีแค่เสียงเราเนี่ยมันสบายแบบที่คนอื่นคิดจริงๆไหมฮะ
ครับผม อืม ถ้าพูดว่าต้นทุน มันมีแค่เสียงแล้วมันสบายไหมมัน ก็เหมือนจะสบายแต่ว่าอยากให้มอง อยากให้คิดอีกมุมหนึ่งว่า สมมุติว่าเวลาเรา ขับรถเราใช้รถเยอะๆอะไรเงี้ยรถมันเสียเราก็เอาเข้าอู่ไปซ่อมหรืออย่างมากเราก็ซื้อใหม่ แต่เสียง พอมันพังแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยากที่จะซ่อมแล้วถ้ามันซ่อมไม่ได้มันก็จบเลย
ถ้าเสียงมันพังเสียงมันซ่อมเรามีวิธีฝึกหรือแบบวิธีการดูแลตัวเองให้เสียงเราแบบเราจะอยู่ได้อีกในวงการนี้ไปอีกนานนะครับยังไง
ก็อย่างแรกคือเราต้องพักผ่อนให้เพียงพออยู่แล้วเพื่อให้ร่างกายมันซ่อมแซมตัวมันเองตลอดเวลาใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมที่ผมจะพยายามไม่ทำเลยผมพยายามไม่ตะโกนไม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาไปอ่านสปอตโฆษณาจริงๆมันจะมีบางงานที่มัน hard sell จริงๆแล้วผมต้องใช้เสียงหนักมากอะไรเงี้ยเหมือนเราเก็บแรงไว้ไปใส่ตรงนั้นดีกว่าอะไรเงี้ย โชคดีว่าเรียนเอกไว้มาเราจะรู้วิธีการวอร์มเสียงอะไรเงี้ยพอไปถึงหน้างานปุ๊บเรา เหมือนแบบเสียงเรามันก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยเราก็ตอนขับรถไปห้องอัดนะเราก็จะวอร์มเสียงไปด้วยแบบเป่าปงเป่าปากหรืออาจจะร้องเพลงอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาทำแบบผมหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันเหมือนกันเพราะว่าผมใช้วิธีนี้แหละ เหมือนก่อนจะออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย มันเหมือนเวลาเราตื่นนอนมาแล้วเราปวดหลังอะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันล็อกอะเนาะกล้ามเนื้อหน้ามันผมก็จะแบบอาจจะแบบอ้าปากแบบ อะไรเงี้ยให้แบบโอเคขยับกรามแล้วก็จะเป่า เป่าปากเงี้ย ริมฝีปากมันไม่เกร็งอะไรเงี้ยให้มันมีความ flexible มากขึ้นเวลาเราอ่านปากก็จะไม่แข็งลิ้นจะไม่แข็งอะไรเงี้ยครับ
เคล็ดลับอะไรให้น้องๆในการพากย์เสียงไหมครับ
ก็สำหรับน้องๆนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะมาเป็นนักพากย์เสียงนะครับก็หรือว่านักอ่านสปอตโฆษณานะ คือเหมือนแบบเราอยากจะ สมมุติเราอยากเป็นนักบอลอ่ะเราก็ต้องดูโรนัลโดเราก็ต้องดูอะไรเงี้ย learn from the best ใช่ไหม ก็เหมือนกันก็คือถ้าเราอยากเป็นนักอ่านสปอตโฆษณา เราก็ต้องเลียนแบบมืออาชีพไอ้พวกโฆษณาที่อยู่ใน YouTube ก็อย่าไปกด skip ก็ อ่านตามซะเราลอกเลียนแบบเขาแล้วเราได้วิธีแล้วก็อย่างที่บอกเห็นบิลบอร์ดก็ลองใช้วิธีนั้นกับบิลบอร์ดดูหรือแบบจะเป็นร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไข่เจียว5บาทอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
งานที่มันต้องใช้เสียงเยอะเคยมีแบบตอนที่เราใช้เสียงบ่อยๆจนเสียงเราหายอะไรอย่างเงี้ยพี่ดาร์ทมันมีช่วงนั้นไหม
จะใช้วิธีแบบพูดให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยเหมือน เวลาเราปวดกล้ามเนื้อเราก็จะไม่ใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นอะไรเงี้ยให้มันฮิลตัวเองก่อนอะไรเงี้ยครับ
สำหรับพี่ดาร์ทเป้าหมายสูงสุดคืออะไรครับตอนนี้เลย
คือก็อยากให้คนรู้จักแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายจริงๆแล้วคือ อยากมีโอกาสได้ทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ จนตายเลยก็ได้อะไรเงี้ย อันนั้นคือความหวังอันยิ่งใหญ่ของผม
ปัจจุบันนี้เราไม่ทำอาชีพเนี้ยเราคิดว่า เราอยู่ในอาชีพอะไรครับ
ก็คงยังอย่างที่บอกว่าก่อนหน้าจะเป็น คนอ่านสปอร์ตโฆษณาเนี่ยผมเป็น sound engineer ทำโฆษณามาก่อนก็คงยังทำเป็น sound engineer ไปเรื่อยๆ อาจจะทำเพลงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ที่เราเป็นเรารักอาชีพเนี้ยเราไม่มีความคิดที่จะเลิกเป็นนักพากย์อาชีพโฆษณาแน่นอน
ไม่เลยไม่คิดว่าจะเลิกทำอาชีพนี้เลยยังนึกไม่ออกว่าจะมีเหตุผลอะไร ยกเว้นว่าเราอยู่ๆวันหนึ่งเราเสียงหายอะไร
พี่ดาร์ทอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากจะเป็นอาชีพนักพากย์เสียงเหมือนกับพี่ดาร์ทอยากจะบอกอะไรกับเขาเหล่านั้นบ้างครับ
คือถ้าเรารู้ว่าเราชอบก็ลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวว่าเราอายุเท่าไหร่แล้วอายุมากแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเราอายุมาแล้วก็จริงแต่ว่าเราอาจจะมีชีวิตต่อไปอีกยาวนานก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นเราจะอยู่ความคิดที่ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบเหรอ ถ้าเราชอบก็พยายามไม่ว่าจะยังไงก็ตามพยายามแบบ ใช้ทุกวิธีอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้กำลังทำ channel YouTube อยู่นะครับเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับการ ใช้โปรแกรมทำเสียงหรือว่าการใช้ไมค์นะครับชื่อว่าดาร์ทเล่าเรื่องเสียงนะครับแล้วก็ถ้าใครอยาก follow IG นะครับ yes.iam.dart นะครับส่วน Fanpage นะครับFacebook Page นะครับเป็น yes I am dart เหมือนกันแต่ว่าไม่มีจุด TikTok นะครับ dart14 นะครับ